เรื่องดีๆทั่วไทยในช่วงนี้ดีๆพาชมไปดูอาชีพเสริมของเกษตรกรจังหวัดนครราชสีมานะคะที่มาพร้อมกับการเลี้ยงกบเป็นอาชีพที่ลงทุนไม่มากนะคะแต่กลับสร้างรายได้เสริมเดือนละเกือบหมื่นบาทเลยทีเดียวค่ะ มาแล้วค่ะคุณผู้ชมนี่คือบริเวณรอบบ้านของคุณเจียมจิตนากลางนะคะชาวบ้านหนองหญ้าข้าวตำบลนิคมอำเภอพิมายจังหวัดนครราชสีมาโคราชบ้านเรานี่ค่ะก็ถูกเปลี่ยนมาเป็นบ่อเลี้ยงกบค่ะโดยใช้วัสดุที่หาง่ายในบ้านนี้แหละค่ะอย่างเช่นนำเศษไม้เก่าๆมาล้อมรอบบ่อดินใช้พลาสติกปูในบ่อบางส่วนเพื่อรองน้ำให้กับกบแล้วก็ใช้มุ้งสีเขียวเขียวฟ้าฟ้าน้ำเงินน้ำเงินแบบนี้ค่ะปิดรอบบ่อเพื่อป้องกันศัตรู
เอาอาหารหวานเนี่ยมันถึงจะขึ้น ทำบ้างคอยหมุนดูเอาว่า มันจะออกช่องไหน อย่างนี้ต้องคนมาซื้อก็ขายเงินไม่หยุด
รวมไปถึงป้องกันไม่ให้กบเนี่ยหลุดออกไปจากบ่อนั่นเองค่ะ คุณเจียมจิตนะคะชาวบ้านหนองหญ้าขาวเนี่ยเล่าให้ฟังว่า
อย่างนี้ต้องคนมาซื้อก็ขายเงินไม่หยุด
ตัวเองมีอาชีพทำนาค่ะแต่ว่าก็อยากหาอาชีพเสริมเนาะ
มันหาซื้อ เขาต้องการเหยื่อที่มัน พอเหวี่ยงไปปุ๊บมันไม่ตายมันก็แง่ก็ตาใหญ่ๆกระเด้งกระโด
จึงได้ใช้พื้นที่บริเวณหลังบ้านทดลองหันมาเลี้ยงกบโดยไปซื้อพ่อพันธุ์แม่พันธุ์มาปล่อย
โล 80 ถือว่าถูก
ใช้ระยะเวลาเลี้ยงประมาณ 4-5 เดือนกระทั่งกบมันวางไข่ขยายพันธุ์อย่างรวดเร็วเลยบวกกับช่วงนี้นะคะเป็นช่วงหน้าฝนค่ะก็จะทำให้กบออกไข่ได้ดี
ปกติผมเห็นเขาขาย เขาหาอยู่พวกพี่ไม้เขาโพสต์ถามอยู่
ถ้าเลี้ยงมากๆเนี่ยก็จะมีรายได้เพิ่มขึ้นเข้าไปอีกโดยเฉพาะช่วงนี้นะคะพบว่ามีราคาสูงถึงกิโลกรัมละ 80-100 บาทดูสิคะกบตัวโตๆทำให้มีรายได้เฉลี่ยเดือนละกว่า 7,000 ถึง 10,000 บาทโอ้โหตัวบึกมากเลยนะ ปัจจุบันนี้ค่ะมีกบที่เลี้ยงไว้ประมาณ600ตัวด้วยกันนะคะซึ่งการเลี้ยงกบแบบธรรมชาติในบ่อพลาสติกนอกจากจะมีต้นทุนที่ต่ำแล้วค่ะกบที่เห็นคุณผู้ชมตัวใหญ่ไซส์ใหญ่ๆแบบนี้อีกด้วยนะคะทำให้เป็นที่ต้องการของตลาดนอกจากทำขายเป็นอาชีพเสริมแล้วนะคะก็ยังเปิดให้ชาวบ้านที่สนใจเนี่ย
โอ้ยมันไม่ใหญ่อันนี้ใหญ่กว่าอันนี้
เข้ามาศึกษาวิธีการเลี้ยงกบนะคะเพื่อต่อยอดเป็นอาชีพเสริมที่สามารถจับขายได้
อันนั้นยังไม่ใหญ่ ให้มันไปรวมๆกันมันจะได้ใหญ่ๆ
ตลอดทั้งปีเลยทีเดียวค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรายการเรื่องดีๆทั่วไทยนะคะคุณผู้ชมอย่าลืมเข้าไปกด subscribe กดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ในทุกช่องทาง Online ของ TNN ช่อง 16 นะคะเพื่อให้ไม่พลาดการติดตามรับชมรายการสดและคลิปวิดีโออื่นๆที่น่าสนใจอีกมากมายเลยค่ะ